โอ้โหพอเก็บกว่าเมื่อเลี้ยวพอเก็บกว่าตียาปัดไว้สีก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโง่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกันเนียนแล้วเว้ยที่สองแล้วเว้ยเหลือที่หนึ่งเว้ยพอได้เอาเว้ยก็ในหนึ่งคิวนะก็ในสี่คิวนะ โอ้กูกดไลค์มีเป็นสิบก็มากดไลค์ปะเนี่ยอ่ะกดไลค์กว่ากูก็นะ เฮ้ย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 ตายตายตายจะเสือจะเสือพังตัวนาตียาเนี่ยมันธรรมดานะวีเอียดต่อวีเอียนกันเฮ้ วีเอียดต่อวีเอียดพอดีรอดขนาดลูกสองโค้งต่อลูกสองโค้งนะเออมีเหมือนกันนะเหมือนกันนะพอได้อยู่พอดีกว่านะ เออเมื่อเร็วก็หันผ้า หันผ้ากะ มีหลายก็มีชาวสีก้อยกันเนี่ย ชาวสีก้อยก็ใช่ค่ะนะ จะมีเจ้าหลาวสุดหล่อหัก อ่าแล้วก็ปีเหลือนพันทุนแล้วเอ๋น้องหลาวฮีโร่แล้วก็ปีเอกานะปีก่อนอ่าแล้วก็ใจเลี้ยงค่ะนะมาพี่น้องเมืองสู่อยู่เคไอพี่ใจมวนค่ะนะเอลฮอลีมีภาวะใจหลาวจ่อเลี้ยงจอมผ้าตียาอ่า มาไล่ขึ้นมา เจ้าหลาวก็รู้ค่ะนะอ่าก็เน้นผาเลยน้ำผาเลยชูน้ำของอะไรนะ ผาเลยชูน้ำของอะไรกันนะ ผาอะไรคิวมันนำผาอะไรยื้อนำก็มันไล่ครับวุฒิทอดปอ อ่า วุฒิทอดปออะไรหาคะแนนหานะทอบหนึ่งหานะ อ๋อจึงก็ปิ่นเยอะๆกันฮะไม่ตั้นเลยให้พอเนี่ยนะกำเดี๋ยวค่อยห้าปีหลังฮะ เดี๋ยวห้าปีหลังฮะนะ ฝากกดติดตามมันพงค่ะเอาเว้ยเอาเว้ยพี่เหลือนพี่เหลือน พี่เหลือนยิงยาเผากม <laughs> เรียบร้อยฮะเรียบร้อยกว่าก้อหนึ่งฮะนะ เรียบร้อยกว่าก้อหนึ่งมีผลอะไรคิวอะไรหน่อยมากกว่าด้วยกันนะ อ่าเราเองก็เลยกว่าก้อหนึ่งเฮ้เราเองก็เลยกว่าก้อหนึ่งในกันนะ เออเราเองก็เลยกว่าหนึ่งคิวยก็มีผลทาง มีผลเอาไปก่อนก็มาด้วยรู้ในนอ แล้วก็อ่าจะเลี้ยงก็เลยกับคิวหนึ่งบ่เฮ้ย จะเลี้ยงก็เลยกับคิวหนึ่งบ่เฮ้ย อ่าต่อสามเกมนะได้สร้างต่อสามเกมนะ สวัสดีครับพี่ไม่ได้เล่นเกมกับพี่มาหลายวันแล้ว <laughs> ดูวันกันเนี่ย มาเลยมาเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างกิจกรรมให้ลูกแค้นเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นนะ สร้างสักสามเกมเนี่ย เดี๋ยวจะจัดเฟซให้ก่อน รางวัลที่หนึ่งก็ไล่อยู่สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเพชรคณะผาอะไรที่หนึ่งคณะ แล้วก็พวกอะไรที่สองก็เตไล่อยู่สามร้อยสี่สิบสี่เพชรค่ะ อะไรที่สามก็เลยสองร้อยอะไรร้อยเจ็ดสิบสองเพชรค่ะนะสวมผ้าก็เป็นยากวนครับสวมผ้าค่ะนะพี่ยาผมใจค่ะอ่าเออเมียนเออยาใส่ก็เป็นยาค่ะนะเป็นยาไปค่ะนะพี่จอมได้เรียบร้อยกว่าค่ะนะพี่จอมตายแล้วครับ ครับติดติดค่ะนะครับเป็นชื่อเหมือนกันกูก็เนี่ยเป็นชื่อเขามาเนี่ยเชียนจีเนี่ยของปาลาจีเขามาค่ะลายมาเนาะลายเหมือนในของใจเหมือนกันกูก็ค่ะนะ เชียนจีเชียนจีอ่ามากกว่าด้วยทาง อะไรอ่าลาวก็เลยกว่าก้อนะลาวก็เลยกว่าก้อนะกูแข่งมาเต็มเลยกันแน่นกันนะกูแข่งมาเต็มเลยกันแน่นกันนะกูเปรียบนะ พวกแต่ก็เต็มในกันเนียนนำค่ะนะผู้ละยี่คนนำก็เลยนำครับปันตาสามสามรางวัลค่ะนะตาสามรางวัลค่ะ สามรางวัลสุดหล่อสุดหล่อก็เลยกว่าก้องให้ สุดหล่อก็เลยกว่าก้อนนึงนะนะแล้วก็จะเลี้ยงหักในขนุหักค่ะ หักก็ยังไปได้สิก้อนะมันเรียกว่าอยู่ไว้ห้องสีค่ะ อยู่ไว้ห้องสีค่ะนะเขาว่าเหมือนอย่าลืมกดติดตามบันทองค่ะยิ่งต้มนำนำค่ะนะ เขามาเหมือนผักกดติดตามบันอีกนึงค่ะนะ อ่าปีใจเหลือนค่ะปีเหลือนก็เลยกว่าหนึ่งคิวอย่างไรกันนะแล้วก็เล่าเอค่ะนะเล่าเอนะอย่าปีนค่ะนะ เล่าเอนะอย่าปีนค่ะนะเลยกว่าหนึ่งคิวค่ะ เลยกว่าหนึ่งคิวฮีโร่ฮีโร่ว่าไปแยกคนค่ะนะถึงแยกตั้งเขาเต็มหูมือเลยครับ ฮีโร่ไปเลยสี่คิวค่ะนะนั่นก็ปีอากาปีอากาตั้งถึงแยกตั้งฮีโร่เนี่ยนะเออเนี่ยดอกฮีโร่อยู่เลยค่ะนะ อ่าถูกหวยนะถูกหวยถูกหวยวันนี้ถูกหรือเปล่านะวันนี้ถูกหรือเปล่านะ วันนี้ถูกหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ต้องถอยก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยยื้อเว้ยยื้อเจ็บเว้ยตายแล้วนะจุเลี้ยงเนี่ย เนี่ยปีอากามังตายแล้วค่ะนะ เนี่ยไปทางกับนะเหนือปวมค่ะนี่เหนือปวมครับเอาลอยๆค่ะนะเอาลอยๆค่ะปีน้องเมืองกึ่งค่ะเอาลอยๆค่ะ เอาเต็มๆค่ะกวนในลูกกวนนี่ก็ไปย่าไปค่ะย่ำเดียวนี่ก็ไปย่าสีก็ชื่อของกวนนี่ค่ะนะ ชื่อของก่อน ยู เค ก็ไปย่าค่ะนะ ยู เค ก็ไปแล้วสีคิวนะค่ะนะใจมุนก็ไปย่านะค่ะนะใจมุนก็นะพวกแข่งก็เต็มแล้วคิวนะพวกที่ท็อปก็เตะละอยู่ห้าคะแนนค่ะพวกที่ท็อปหนึ่งนะที่ท็อปสองอะไรสามคะแนนท็อปสามก็สองคะแนนนี่ค่ะนะ นะมาสูงตั้งสิบกว่าคำมาฝากกดไลค์กดติดตามมันอีกหนึ่งค่ะ อ่ายกก็ใจหลีนะครับเรื่องใจหลีนี่ค่ะนะเป็นหลีเนี่ยนะเป็นหลีก็เรียบยาดังปียกาค่ะนะ เฮ้ยเสือใต้เสือเนี่ยเนาะเสือในยาดังเผอนะเสือเนี่ย เสือเนี่ยดังเผอนะ เสือเนี่ยอยู่ในห้องสีนะเรียบยาเผอว่าเฮ้ยยาดังเผอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้วยก่อนโอ้โหใจเรากันใจเราหักนี่เราหักตัวอ่าใจเลี้ยงหักตายกว่าเจ้าค่ะนะ ใจเลี้ยงตายกว่าเจ้าค่ะ ใจเลี้ยงตายกว่าเจ้าค่ะนะ เมื่อเร็วก็เหลือใจเสือใจเสือใจเสือถึงจะต้องผมมากกว่าด้วยเทียงเอาไม่รู้อ่าสายผลก็อะไรกว่าหนึ่งคิวยาวค่ะนะ สายผลก็อะไรกว่าคิวหนึ่งค่ะ มาสูงตั้งสิบหกก่อนนะเขามาเหมือนกดติดตามมันมองค่ะ สายผลก็อะไรกว่าคิวหนึ่งในขณะเขาไม่ก็ติดจัดปันอยู่สามเกมครับอ่าเขาไม่ก็ติดจัดปันสามเกมกันนะ สามเกมกันนะเอาคะแนนมารวมกันครับ คะแนนมารวมกันนะ อะไรคะแนนนำก็ติดเลยเพียดกันนะทำตั้งหวังหมดตายยาว <laughs> แต่ตายตั้งตายเหรอเนี่ยโอ้ไม่เป็นไรยังมีอ่าตั้งตั้งมีอันไหนเทียงนะตั้งมีเขาย้ำเทียงเกมมือเทียงสองเกมนะอะไรคะแนนนำกันนะโอเคมาด้วยตียาลูตียาก็เลยกว่าชูหนึ่งครับตียาก็เลยกว่าชูหนึ่งนะเมื่อเดี๋ยวนี้ก็พามชิวๆกันนะ อ่าจมนะอย่าอย่าเริ่มแซ่กันนะจะได้จมนำมาที่แซ่กันป้ากันนะกูก็ อ่าตียาก็เลยกว่าคิวหนึ่งฮะเลยกว่าก้อนหนึ่งนะยาก็มาด้วยทางสวมฟ้าสวมฟ้าก็เลยกว่าหนึ่งก้อนนะมือไว้ก็อยู่ไว้ผิดนี่กันนะ อยู่ไว้ฟิตในกันนะอยู่ผิดในกันนะหรือสิบสองก้อนไว้ครับกำเนิดก็อ่ากำเนิดเรื่องสามารถเปรียบยื้อเผาได้โอ้โหปีเลือนเลยกว่าเทียงก้อนว่ะเฮ้ย ไอ้ปีเลือนเลยกว่าเทียงคิวนี่นะ ปีเลือนเลยกว่าเทียงคิวนะ อืมสุดหล่อรู้สุดหล่อยี่ดังเผาในสุดหล่อ สุดหล่อยี่ดังเผาฮะสุดหล่อเอาลีลีฮะสุดหล่อ สุดหล่อใส่เหนียวมังลีลีมังลอยๆนะ เออตั้งชื่อตะก้อนให้มังลีลีฮะนะคนขี้เงาขอบคุณที่กดเซนะตายหรือยังน้องดาวเนี่ย ตายหรือยังเนี่ย ตั้นเข้ามาอยู่ก็เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ดูเลยนะ ตายตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปดูก่อน ตายแล้ว <laughs> น้องดาวตายแล้วไม่เป็นไรยังมีอีกสองเกมนะเกมอีกสองเกมนะ อ่าเกมอีกสองเกมนะไม่เป็นไร ยังมีโอกาสอยู่นะครับยังมีโอกาสอยู่ ไม่ใช่แคนเล่นด้วยได้ไหมได้หรือเปล่า support คนในแคนก่อนนะครับวันนี้ support คนในแคนก่อนซ้ายยกห้าปีซ้ายยกขนาดตายแล้ว <laughs> ตายแล้วเอาใหม่นะตายแล้วเอาใหม่ยังมีอีกสองเกมนะลูกอ่านมายาตายแล้วมังเที่ยว พี่เล่าอีมังเที่ยว แต่ปัญญาก็อ่าสือในอะไรกว่าโก้นะถ้าสืออะไรกว่าโก้นะมาไปแทงรู้ใส่ผลตึกเลยกับหนึ่งคิวนะมาเร็วเนี่ยอันทีละสองคิวสองมีไปอ่ะอันทีละสองคิวเนี่ยไปแล้วมีไปอ๋อในรู้ดอพี่เหลือในรู้ อ่าพี่สายเหลือเนี่ยพอกับมันนะมันเรียบเนี่ยตั้ง อ่าพออยู่ด้วยนั่นเออนั่นนะยังเสือตายว่าอยู่ในวันเดียวเรียบร้อยว่ะ คุณนักเขียนไปเลยสร้างครับในคณะคดีมาจัดกิจกรรมบรรลุเขียนก่อนครับ ถอยลำยี่ผมนะเฮ้ยมาจบภาพมาปะว่าพี่เหลือเรียบร้อย <laughs> จอมฟ้าเลยสองคิวเลยโอ้โห จอมฟ้าเลยสายจอมฟ้าจอมฟ้าเลยกับสองคิวนะ อ่าสนอยสวนไม่ก็แล้วสองคิวครับ แล้วก็มาด้วยเทียงก็เทียงเป็ดก็ไม่รู้สุดเราได้มันนั่งผ่อนดิบกันเนี่ยไปเยอะกันเนี่ย นะ สนอยสวนไม่ไปเยอะกันเนี่ย มันตั้งถอยผมนะมันตีมังว่าไว้หายกูหูแตกกูเลี้ยงนะเอาสักคักกูซะด้วยโอ้โหแปดสิบสี่แปดสิบสี่กันนะมีดีๆมังฮะมีดีๆมังฮะมีไอ้วอฮะมีไอ้วอ ความสั่งผมลาดีวางไว้ที่เดียว ความกวนของขวางคนหยองให้กันมาเนี่ยเอาเริ่มกินหมดยาก็น้ำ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 แข็งเจิมหมดละ จะใจนมขเลมจอมอ่ะ นะฝากกดติดตามมันอีกนึงค่ะนะฝากกดติดตามอีกนึงค่ะเดี๋ยวจมมาที่คอมเมนต์เข้ามาค่ะนะ เอเอเอสุดหล่อยารังเผยความมูนะเฮ้ยมังนะโอ้โหกวนกันนะกวนเรียบร้อยนะก่อนนั้นก่อนนี้ก่อนไว้ค่ะนะก่อนให้ก่อนหน้าก็ปัดป้ามึงหมดค่ะ สุดหล่อนี่ก่อนเลยสามคิวค่ะเฮ้โอ้โห แล้วอีไปตายด้วยเนี่ยเอาแล้วอีเนี่ยเป็นนังกองกันหรอนั่นเป็นวันทุนกันมาเลยซอรี่ซอรี่กันนะอ่าใต้ใต้เนี่ยเป็นพี่วันทุนกันนะหลวนเก้าเนี่ยนะเป็นพี่ทุนหาของคันลืมอ่ะ อ่า ก็เลยเป็นก็เลยว่าใครต้องใครเตี้ยงหมดเฮ้แล้วอีเนี่ยอย่าปินกันนะอะไรก่อนนึงก็นะแล้วอีกันนะ เออมันเผยปัดหัวของคิดตังตู้ปินไปเลี้ยงหวังสายปวนเออสายปวนเนี่ยหมดขึงคนนะลูมันหมอยืดปืนหนาวสายปวนแน่คืนที่เราขี่แล้วนะธรรมดาแล้วเนี่ยก็ในคืนที่เราขี่แล้วนะ ที่เราขี่แล้วเนี่ยมีลาตียาลูตียาเนี่ยตียาตั้งสายปวนเนี่ยหายกันนะเออตีก่อนเออตีก่อนกันก็ไปนะปัดมุนหมดนะ ยื้อค่ะยื้อค่ะยื้อกันอ่าตียาก็ออกนอกหมออินนะแล้วลอยกันนะมือเลยก็วงวงสองไหมครับวงสองก็หรือหกก็ไว้อ้าวหากันตาของนั่งเรือนี่นะหรือหกก็ไว้นะใจเย็นนะโอ้ปฏิอะไรที่หนึ่งค่ะนะ อ่าตั้งน้ำมีกวนให้ใส่มือไว้มานั่นด้วนนั่นมีกวนเนี่ยนะก็นะเป็นเผาเต็มหูเฮมาสูงตั้งใช้ไว้ก็กันนะมาสูงปุ๊กก็ขันยิ้มจมดีเขามาเตือนเลยมาปัญญานะไว้ตียาตียาอ่ามากกว่าที่แทงมากกว่าที่แทงพี่น้องทั้งหลายแทง อ่ามากกว่าที่แทงสองผ้านะสองผ้านะเดี๋ยวถือเขาคาปีอยู่อ่ะเขาแค้นขาตึกเตรียมมาอยู่กันนะแค้นขาตึกเตรียมมาอยู่ทางมือเดียวไปจังหับครับ ไว้สุดดอสุดดอสุดดอสามกองไว้สัตว์ผลมองมาทั้งกองว่ะ เออตียาเนี่ยยังต้องใจเสือเนี่ยนะ ตียาเนี่ยยังต้องใจเสือนะ ใส่ผลในสามกองนะเออตียาตียาแต่เย็นตียาเออตียาปัดนี่รีแป้น้ำดีดูตียาดีไอ้ว่าเออเติมเดือดเติมยากันมือเดียวในยาตามพี่เสือนะพี่ชายเสือตีปัดกันนะน้องเราใจเย็นนะยังกึดอยู่แทงสองเกมค่ะ ยังเหลืออีกสองเกมนะคะน้องดาวไม่ต้องเสียใจนะคะอย่าลืมหับกันนะออกค่ะเช่นที่ในเป็นเต็กก็ตั้งถอยก่อนข้างในเมื่อกี้ที่ตักเข้ามาคุณนักเขียนเอาก่อนนะว่ามีเต็กก็ใครเขาซ้อมกองนะ อ่าอาตียตึมเดือดก่อนตียวิทยาปัดปันนี่วิทยาเวียดคำบันนี้ลูกวิทยาจับนี่รู้มือเลยสามข้อสี่ข้อห้าข้อนะหรือห้าข้อนะเออคะแนนพอไรนำก็มันไรขนะกำแต่มันเฉลยที่หลังครับอ่าที่หนึ่งก็ตีไรอยู่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเพชรขนาดคนไรที่หนึ่งขนาดแล้วก็คนที่ไรที่สองก็สามร้อยสี่สิบสี่เพชรถือมาตียาเนี่ยมันหมกเก้าไหนวะวิทยาวันนั้นมันหมกเปี้ยนหูมันไหนแน่ ยี่ตายไปเทียงก้องละมือก็คือสี่ก้อไว้นะพอดีชั่วละสี่ก้อแน่นั่นนู้เนี่ยตั้งสองผ้าลุตียาปดีเดียมาไงผมเนี่ยว่าได้เอออย่าผมเก็บไว้ว่าไว้เก็บไว้ว่าไว้ได้กำมาปินอ่าพิเรตตะไคร้ไว้นั่นนั่นนั่นสิบสี่สิบห้าสิบหกเฮ้ยตั้งไอ้วัวไหลให้สมภาพไปไปสมภาพจะสือได้เปิดเลยนี่จะสือได้มาใส่ปูนไว้สามก้อเฮ้ยตียาตียาอ่าตียา อ่าตียานะระวังตัวนะเนี่ยจะสือปัดนะ ตั้งสมภาพอ๋อแม่นเอาแม่นเอาแม่นเอามันไกลของมันนะสมภาพเนาะเฮ้ยตียานะมือเดียวก็เหลือสี่ก้อไว้นะอย่าชั่วนะ เออสามเกมมาสามเกมมาเกมที่หนึ่งเลยสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเพชรขนาดปกตินะแล้วเกมที่สองก็เลยสามร้อยสี่สิบสี่เพชรเกมที่สามก็จะไล่อยู่อ่าร้อยสามสองในขณะร้อยเจ็ดสิบสองในขณะเออมาตียาปัดไปนะเฮ้สามก้อเว้ยตียาเว้ยว้าเวียดเอียดมันบอกครึ่งบนอ่ะมันตึกปลายเพี้ยไว้เลยอ่ะ มันบอกเก้าเตียตียาเนี่ยมันเหลือสามก้อนนะเหลือเขาสามก้อนเหลือเจ้าเสือกับ เนี่ยเหลือเจ้าเสือกับอ่าสายผลนี่แหละสายผลกับเตียไข่กันว่าคือเลี้ยงส้มกันกูวันกูวันในหูผีมือกันอยู่ละมันได้เลยใครได้อยู่พอจะกว่า มันได้เลยคือนั่นนั่นตั้งน้ำจะกูนั่นดอกจะตาเลี้ยงตาไล่หมดเว้ย ครับครับอองว่ะ ใส่ใจนนนะใส่ใจนมฮะ อ่าตียามือเดียวก็ตียาก็ตีปั่นวงนะปั่นกว่าปั่นมาตาผู้เล่นผู้ลายเฮ้ขึ้นผิดครับผิดครับผิดขาญาตั้งในญาเนี่ยนะเนี่ยจะเสือนะเอาจะสายพลนะเนี่ยตั้งสายพลนะตียานะ ขึ้นลีตียานั่นมันกุมงูกุมงูจึงนั้นตึกหาจึงนั้นไปหันกวนนั่นปัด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 ลอยลอยปัดลอยลอยวิทยาทางวิทยาทางมังมังมังสายพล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 ตั้งวง <laughs> สายพลสายพล อ่าโอ้สายพลเจี๊ยบเว้ยอ่าดีมันมีวงนะดีมันมีวงนะตียาตียาอ่าตียาอย่าเขี้ยวนะตียาตั้งนาก็มีนะระวังเนี่ยจะเสือซอยนะ เออจะเสือเขาตั้งหลังเว้ยจะเสือเขาตั้งหลังฮะนะ จะเสือเขาตั้งหลังเยอะบ่เฮ้ยมาส่งตั้งเสาก็ขนาดนี้จมที่เขามาด้วยแล้วมาเป็นแห้งค่ะนะ โอ้โหพอเก็บกว่าเมื่อเลี้ยวพอเก็บกว่าตียาปัดไว้สี่ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกันเนียนแล้วเว้ยที่สองแล้วเว้ยเหลือที่หนึ่งเว้ยพอได้เอาเว้ยก็ในหนึ่งคิวนะก็ในสี่คิวนะ โอ้กูกดไลค์มีเป็นสิบก็มากดไลค์ปะเนี่ยอ่ะกดไลค์กว่ากูก็นะ เฮ้ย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 ตายตายตายจะเสือจะเสือพังตัวนาตียาเนี่ยมันธรรมดานะวีเอียดต่อวีเอียนกันเฮ้ วีเอียดต่อวีเอียดพอดีรอดขนาดลูกสองโค้งต่อลูกสองโค้งนะเออมีเหมือนกันฮะนะเหมือนกันนะพอดีอยู่พอดีกว่านะ วันนี้ไม่ได้ถูกครับวันนี้ไม่ได้ถูกครับ ไม่ได้ถูกครับผมมันแรงอาหนุ่มมันไม่ได้ถูกครับเออมือเร็วก็เตี้ยเตี้ยกับจะเสือนะปัดกันด้วยรู้นะพอดีเลยพอดีกว่าพอดีอยู่พอดีกว่านะ มังเฮมักป้อมักปีกล้วยป่วย มักปีกล้วยป่วยอืมเล็บจิ้มบดให้มักปีกล้วยเว้ย มักปีกล้วยเล็บจิ้มบดชุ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 ดวิดเอ็ดตัววิดเอ็ดพอดีลวดรามารู้พอ โอ้โห ตียาเป้กว่านะที่หนึ่งฮะตียาเป้กว่าที่หนึ่งก็ทั้งหมดก็ตีไล่อยู่อ่ามารวมอันนั้นหาคะแนนมันหลายๆก็นาย หลายก็นะเป็นอย่างนั้นนะพอเล่นนำก็กำมัดเฉลยที่หลังฮะ หาก็เลยกว่าสิบคะแนนกันนะ สิบคะแนนฮะ เลยกว่าสิบคะแนนนะครับนะ อ่า สิบคะแนนครับ โอเคเดี๋ยวข้าเดี๋ยวมาเฉลยบันทีหลังกันนะพอปีก็เลยเพี้ยนกว่าอยู่ที่หนึ่งก็เลยกว่า สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเพียรค่ะนะคนละที่หนึ่งนะแล้วก็คนละที่สองก็เลยกว่าสามร้อยสี่สิบสี่เพียรค่ะ